คือส่วนตัวคือถ้าแกล้งแล้ว เขาเขาอยากให้แกล้งเงี้ย
อ่า
จะมีคนอยากให้แกล้งเงี้ย
อ่า อ๋อเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยากให้แกล้งแต่ทำไม่ได้นะพอแกล้งเราเราต้องแบบอย่าสิอย่าสิใช่ไหมเออ
เป็นคนแบบเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องแบบชอบโดนแกล้งอะเหมือน
เออ
คือบุคลิกหรืออะไรก็ไม่รู้ที่ทุกคนจะชอบแกล้งอะทำไมไม่รู้อะแล้วแล้วคือสู้ไม่ได้ไงเพราะว่าไม่รู้จะสู้ยังไง
เออแต่
เออ
อ่ะโอเคงั้นขอพี่ขอซีนจบนิดนึงนะคะตอนนี้คืนดีกันแล้ว เออวิธีคืนดีกันเราจะอินอิน love love ทำไงคะ สบตา <laughs> ไม่เกิดไม่เกิด โอ้
เออ
ย ขอนัดจุบหนึ่งทีสิฮะ
ฮะ
อ่าเราก็จบด้วยซีนนี้นะคะอีกนิดนึงใกล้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 นิดนึง
โจเก อะไรนะฮะอะไรนะฮะอะไรนะฮะ
เออเออ เออโอเคนะคะเดี๋ยวไปเจอกันตอนถ่ายจริงๆอีกต่อนะคะอืม เอาละ